โอเคครับ ก็กราบสวัสดีคนที่เล่น Sword Art Online Integral Factor ทั้งหลายนะครับผมเนาะวันนี้ครับผมจะมาทำคลิปแคมเปญหนึ่งของ Integral Factor ที่เป็นแคมเปญใหม่ที่ผมไม่คาดถึงว่าทำไมถึงมีแคมเปญเฮี้ยนี่มาวะ คือก็เข้าใจแหละว่า โอเค เขาเป็นโปรดิวเซอร์ของเกมเกมหนึ่งครับ คุณผู้ชมสงสัยใช่ไหมครับว่าทำไมอยู่ดี Integral Factor เขามีโลโก้เกมเกมหนึ่งที่มีชื่อว่า Sword Art Online Valiant Showdown เหตุผลง่ายๆครับ ก็เขาเป็นโปรดิวเซอร์ของเกมเกมนั้น แล้วด้วยความที่เกมกำลังจะปิดในวันที่ 30 นี้ ดังนั้นทางผู้เจ้าของเกมนะผมเขาเลยจัดแคมเปญสำหรับคนที่เคยเล่น Valiant Showdown ซึ่งแคมเปญเนี้ยง่ายๆครับ คุณผู้ชมต้องทำเลเวลให้ถึงกำหนดตามที่เขาต้องการ แต่ปัญหามันก็คือไอ้ Valiant อ่ะถ้าเกิดใครที่รู้จักในนามมันอ่ะ คุณจะรู้ว่าไม่เป็นเกมที่แดกเครื่องมาก แดกเครื่องแบบแดกโคตรพ่อโคตรแม่ กินพื้นที่แม่งก็เยอะปัจจุบันแม่ง26 แล้วอะคุณผู้ชม 26 กิก ไอ้เหี้ยคอนเทนต์มึงน้อยตัวละครมึงก็ไม่ได้เยอะ แต่แดกพื้นที่เยอะสัตว์เลกาชาก็ส้นตีนไอ้เช็ดแม่คือผมพูดตรงๆนะครับว่าใครที่เกิดใครถ้าเกิดว่าใครที่ไปดูคลิปตอนที่ผมเคยเล่าย้อนในปีที่แล้ว31 ธันวาคมอะคุณจะรู้ว่าอาการเกมเป็นไง คือผมพูดตรงๆนะ อาการหนักกว่าภาคแรกเอางี้ดีกว่าอันนี้คือภาค2ภาคอาการหนักกว่าภาคแรก คือภาคแรกมันก็อุดมสมบูรณ์นะ แค่ performance มันห่วย แต่ภาค2อ่ะไอ้เหี้ยแม่งแบบโดนเลยจักรวาลหมดเลยนะครับผม เพราะฉะนั้นก็ใครสนใจอยากร่วมแคมเปญนี้ก็ต้องเล่น Valiant Showdown นะจ๊ะ ส่วนใครที่รู้สึกว่าของขอผ่านก็ดีใจด้วยครับ เพราะเกมมันแดกเครื่องมาก ส่วนใครที่เฮ้ยผมอยากได้เพชรฟรีผมอยากได้มากๆ เดี๋ยวผมแนะนำเล่าแคมเปญให้ฟังนะครับว่าแคมเปญนี้เป็นไง ใครสนใจอยากเล่นนะครับ เดี๋ยวผมบอกให้แล้วกันนะครับว่าเราต้องฟาร์มถึงเลเวลไหนนะครับผมเนาะอ่ะอย่างแรกก่อนเลยใครที่จะเล่น กรุณามี ID Bandai ของตนเองก่อน เพราะว่าในการผูก ID ของ Valiant อ่ะแม่งเป็นการผูก ID ที่แปลกมากในบรรดาเกม SAO ทุกเกมนะ ถ้าเกิดคุณผู้ชมดูทุกเกม Alice Wedding MD หรือของ Integral เขามีผูก Google รหัสเกมตัวเองใช่ไหมครับ แต่กับ Valiant แม่งต้องใช้ ID Bandai กูถามจริง เฮ้ย มันเป็นไปได้ไงวะ ไอ้เหี้ยสามเกมที่ผ่านมา สามารถใช้ Google ได้ ใช้รหัสเกมของตัวเองได้แบบสบายๆ easy ไม่ต้องมี ID Bandai แต่ไอ้ที่นี่ก็ต้องใช้ ID Bandai เพราะฉะนั้นใครที่จะเล่นกันเวลามี ID Bandai ก่อน 2 เครื่องคุณต้องดีด้วยนะครับ เครื่องใครไม่ดีก็ ขอให้โชคดีครับกระตุกมาก แล้วประเด็นคือเกมแม่งแดกเครื่องแดกเครื่องที่ว่าคือเล่นไปสักพักแม่งร้อนนะครับผมเนาะอ่ะเรามาดูแคมเปญดีกว่านะผมเนาะซึ่งด้วยความที่เกมกำลังจะปิดในวันที่30นี้ซึ่งแคมเปญอ่ะเขาจะเริ่มตั้งแต่วันที่2นี้ยาวจนถึงวันที่28เพราะฉะนั้นใครที่อยากเอาเพชรฟรีเพื่อคิริโตะนะครับ เพื่อคิริโตะหรือว่ารอตู้อื่นก็ต้องเล่นนะ <laughs> นะผมอ่ะสำหรับเลเวลที่เขาระบุไว้ครับผมเริ่มตั้งแต่เลเวล XR 1-4 ครับผมเนาะคุณจะได้เพชร500นะครับผมต่อมาเลเวล 5-19 คุณจะได้เพชร 1,250 และเลเวลสุดท้ายนั่นก็คือเลเวล 20 นะครับคุณจะได้เพชร 2,500 ซึ่งเป็นจำนวนที่เยอะมากเลยอ่ะ <laughs> ซึ่งตัวผมอ่ะเล่นประจำอยู่แล้วอ่ะ <laughs> เล่นประจำอยู่แล้วเลยแบบไม่ได้มีปัญหาคุณผู้ชมแต่คนที่จะเล่นก็ขอให้โชคดีฮะขอให้โชคดีครับสู้ๆฮะ นะผมส่วนตัวผมเครื่องแรงอยู่แล้วนะผมเนาะอ่ะโอเคหลังจากสมมติว่าหลังจากที่คุณผู้ชม เล่น เล่นวาเลียนแล้วแล้วก็เฮ้ยทำเลเวลถึง20แล้วอ่ะวิธีการที่จะร่วมกิจกรรม ของวาเลียนเข้าสู่ Integral Factor คุณผู้ชมต้องกดที่ไอคอนวาเลียนก่อนนะผมจากนั้นนะครับกด again นะผมมันจะขึ้นหน้าต่างตรงนี้แล้วกด again ปั๊บ กด again นะครับ โอเค อ่ะพอกด again เสร็จปุ๊บอ่ะมันจะให้เราใส่ ID Bandai ครับผมเราเดี๋ยวขออนุญาตใส่ ID Bandai แป๊บนึงนะผมเนาะ อ่ะโอเคจากนั้นนะครับอ่ะร่วมแคมเปญนะครับไป continue ปั๊บ โอเค nickname user เรียบร้อยนะครับ โอเค ตอนแรกจะทำเป็น YouTube Short แล้วไปประมาณไอ้เหี้ยมา5 นาทีป่ะ <laughs> อ่ะ เลือกฮะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งทำไมมัน error โอเคคุณผู้ชมได้แล้วนะครับเมื่อกี้นี้เหมือน เว็บมัน bug นะครับผมเนาะอ่ะโอเคอันนี้คือเรียบร้อยแล้วนะผมเนาะโอเคอ่ะเราไปดูในเกมดีกว่านะครับเนี่ยเห็นไหมพอเราผูกปุ๊บมันจะหายเลย มันจะหายเลยนะครับเดี๋ยวเพื่อความชัวร์เราต้องเข้าในเกมก่อนนะครับ โอ้ตกใจตอนแรกคิดว่า มันผูกไม่ได้ไปมาอ๋อเว็บ bug เว็บ bug <laughs> เว็บ bug แล้วผมเนาะ จริงๆจริงๆขอแค่คุณเล่น Intergrade นะคือคุณจะเล่นบน PC หรือมือถือมันได้เหมือนกันหมดนะ เพราะว่ายังไงวาเล่นมันเป็นเกมมือถือแล้วแหละแต่วาเล่นมันไม่ทำจริงๆวาเล่นมันก็ควร port ลง PC นะเพราะเกมมันควร port ลง PC มาก อ๋อรอรับของรางวัลโอเค เฮ้ย เดี๋ยวนะ เข้าไปในบัญชีเหรอ เฮ้ย19,000ใช่เหรอ อ๋อ ใช่ตอนแรกกูมี16,000 6 7 8 2,500จริงว่ะ มันเข้าใน ID เลย โอเคประมาณนี้นะครับผมสำหรับในการ ผูก ID นะครับ ก็ใครจะเอาเพชรฟรีก็ตามนั้นนะครับ โอเค